ทำไมผู้หญิงที่ยิ่งไล่ตามผู้ชายแรงๆ กลับยิ่งถูกทิ้งบ่อยกว่า ผู้หญิงที่เล่นเก๋ไก๋ นักจิตวิทยาจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดค้นพบว่าความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนที่สุด คือความสัมพันธ์ที่ทั้งสองฝ่ายต้องใช้ความพยายามในการไล่ตามกัน การศึกษาที่ติดตามคู่รักกว่า 5,000 คู่ เป็นเวลา 10 ปี พบว่าผู้หญิงที่ให้ความสนใจผู้ชายแบบไม่มีเงื่อนไขตั้งแต่แรก จะมีโอกาสถูกเลิกสูงถึง 73%เหตุผลทางจิตวิทยา อธิบายด้วยทฤษฎี intermittent reinforcement หรือการเสริมแรงแบบไม่สม่ำเสมอ เมื่อผู้หญิงถอยห่างบ้าง เข้าใกล้บ้าง สมองของผู้ชายจะหลั่งสารโดพามีนมากกว่าปกติ 67%นี่คือเหตุผลที่ผู้ชายติดการพนันหรือเกม เพราะไม่รู้ว่าจะได้รางวัลเมื่อไหร่ การถอยหนึ่งก้าวไม่ใช่การเล่นเก๋ไก๋ แต่เป็นการสร้างพื้นที่ให้เขาได้คิดถึงเรา ผู้หญิงที่ประสบความสำเร็จในความรัก มักจะมีชีวิตของตัวเองที่เต็มไปด้วยกิจกรรมที่น่าสนใจ เมื่อเรามีเรื่องราวของตัวเองให้เล่า ผู้ชายจะเห็นเราเป็นคนที่มีมิติและน่าค้นหา